เพราะว่าผมเคยทำให้กับ ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเนี่ยเป็นร้อยคนแล้วนะ
อาจารย์เคยทำ
เป็นร้อยคนแล้ว
เคยทำเคยทำ
แล้วทุกคนก็บอกว่าดีจริง ได้ผลจริงว่างั้น
อืม ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นิตยสารแม่นาค ช่องเจ้าพระยาแชนแนล ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆ คลิปที่จะคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำแท้ง ในเวลานี้ ภาครัฐเนี่ย กำลังจะออกกฎหมายทำประชามติเกี่ยวกับเรื่องของการทำแท้งให้ถูกกฎหมาย ก็ไม่ทราบว่าจะออกมา ในรูปแบบใด แต่ถ้าผ่านกฎหมายตัวนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะอะไร เพราะว่ากรณีที่ ผู้ชายผู้หญิง จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ย เกิดท้องขึ้นมาแล้วไปทำแท้งเนี่ย บางคนคิดว่าเฮ้ยกฎหมายมันรองรับนี่หว่าทุกอย่างจบ ไม่จบครับ การทำแท้งคือการเริ่มต้น ปัญหาที่มีความน่าสะพรึงกลัว ที่ผมกล้าพูดเช่นนี้ก็เพราะว่า วิญญาณของผีเด็กอ่ะบางคนคิดว่าเฮ้ยเด็กอายุแค่ 2-3 เดือนไม่ใช่เป็นแค่ก้อนเลือด นั่นเป็นการเข้าใจผิด ชีวิตการทำข่าวสายของผมนะฮะบางทีเนี่ยเราไปสัมภาษณ์คนที่ทำแท้งมา ส่วนมากแล้วเป็นคนทำงานกลางคืนเป็นนางแบบ เป็นเด็กเสิร์ฟเป็นนักร้องเนี่ย พวกนี้จะไม่มีการป้องกันเพราะคิดว่าอะไรคิดว่า แขกที่ไปออฟเขาเนี่ย จริงจังกับผู้หญิง จริงจังกับตัวหล่อน สุดท้าย พอท้องปั๊บเนี่ยผู้ชายแม่งทิ้งเลย ทุกวันนี้จะเห็นข่าว แม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะอะไรครับ ไปพลาดเพราะคิดว่าผู้ชายที่ตัวเองคบนั้นมีความจริงใจแต่สุดท้าย มันก็แค่ วลีที่สวยงามว่าเดี๋ยวจะรับเลี้ยงเดี๋ยวจะแต่งงานเป็นฝ่าเป็นฝั่งด้วยกัน โกหกทั้งเพ การทำแท้งไม่ใช่การแก้ปัญหายืนยันอีกครั้งหนึ่ง อะไรที่น่าสะพรึงกลัว วิญญาณของผีเด็กที่เกิดจากการทำแท้งเนี่ยครับน่ากลัวที่สุดเลย ในชีวิตนี่เคยทำข่าวเกี่ยวกับนี้สัมภาษณ์อย่างที่กล่าวเมื่อตอนข้างต้น ทุกคนชีวิตตกต่ำ ตกต่ำ ชีวิตนี่ไปไม่เป็นเลย อยากจะให้เพื่อนๆนะครับคิดให้รอบคอบ การทำแท้งไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่เป็นการเริ่มต้นปัญหาที่ตัวคุณเอง แก้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านอาจารย์คมตริเวชกันนะครับ ว่าเกี่ยวกับการทำแท้งเนี่ย มันจะมีพิธีกรรมอะไรไหมจะทำให้ผีเด็กเนี่ย ลดความเฮี้ยน ลดความน่าสะพรึงกลัว พูดง่ายๆดีกว่าว่า เด็กที่กำลังจะเกิดมาเป็นลูกของผู้หญิงคนนี้เขาจะจองเวรจองกรรมทำให้ชีวิตเนี่ย ตกต่ำอย่างไม่น่าเชื่อแต่เขาทำได้ อย่าเล่นกับผีเด็ก ไปฟังท่านอาจารย์คมไตรเวชท่านวิเคราะห์และพูดถึง พิธีที่เรียกว่าขมากรรมทำแท้งอย่างถูกต้องและ บางครั้งก็ได้ผล บางครั้งอาจจะไม่ได้ผลถ้าหากผีเด็กนั้นเป็นการแค้นแบบข้ามชาติ อันนี้น่ากลัว อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากไว้นิดนึง ถ้าหากซื้อหนังสือแม่นาคไม่ได้ไปซื้อไม่ทันนะครับ สามารถสั่งตรง กับกองบรรณาธิการแม่นาคได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ 080-943-6593 พร้อมค่าจัดส่งนะครับแม่นาคเล่มละ40 บาท ผมขอเพิ่มอีกแค่10 บาท ผมจัดส่งให้เพื่อนๆถึงบ้านนะครับ ส่งรวดเร็วทันใจส่งแน่นอน50 บาท เข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น บัญชีธนาคาร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง ให้เพื่อนๆนำไปว่าวิเคราะห์ว่าไปซื้อทันหรือเปล่า วันที่1กับ16เนี่ยแม่นาควางตลาด ถ้าไปไม่ทันนะฮะ เอาเงินไปวางร้านค้าไว้ก่อนเลยว่าขอจองแต่บางคนบอก ไป จองยังไงร้านค้าก็ไม่โอเคก็ถือว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อน ติดต่อมาที่กองบรรณาธิการแม่นาคครับ ได้อ่านนะครับไม่เกิน3 วัน40 บาทก็จริงแต่เราขอเพิ่มอีก10 บาท ไปฟังท่านอาจารย์คมไตรเวช จอมขมังเวทแห่งลุ่มน้ำท่าจีนจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าสำนักอาสมบารมีพ่อแก่อำเภออู่ทอง วิเคราะห์เรื่องการทำแท้งครับ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณครับ การทำแท้งอาจารย์
อืม
ด้วยเหตุผลนะ ผีเด็กเนี่ยไปเข้าคนเป็นแม่บอกว่ามึงทำให้กูตาย
อืม
แม่ก็อธิบายบอกว่าไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงลูกจำเป็นต้องฆ่า ลูกไม่ฟัง โอ้โหอาจารย์ชีวิตนี่เรียกว่า เหวนรกดีๆนี่เอง
อืม
เราจะทำยังไงให้วิญญาณหลุดพ้นจากความอาฆาตพยาบาทตรงนี้ครับ
อันนี้มันเป็นมหันตกรรม นะ ข้อของพุทธเรามันจะมีอนันตริยกรรม
ครับ
นะอนันตริยกรรมคือกรรมอันหนักในทางพุทธศาสนา
อ๋อครับ
หนึ่งการฆ่าบิดาฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์นะ
ครับ
โลหิตุปบาททำร้ายพุทธเจ้าจนเลือดห่อแล้วก็สังฆเภท
สังฆเพศ
ห้าประการนี้เป็นกรรมหนักในพุทธศาสนา
สังฆเพศคืออะไรฮะอาจารย์ฮะ
ยุยงให้พระสงฆ์แตกกัน
อ๋อสงฆเพศใช่ไหมฮะ
สังฆเภท
สังฆเพศนะฮะ
อันเนี้ยคือถือเป็นกรรมหนัก นะส่วนการทำแท้งไม่ได้อยู่ในอนันตริยกรรมไม่อยู่ในหมวด5ประการนี้
อ๋อ ครับครับ
ไม่ใช่อนันตะแต่มันเป็นมหันตะ
ใหญ่เลยเหรอฮะ
มันเป็นกรรมอันหนัก นะ
อืม
ซึ่งกรรมนี้เป็นกรรมที่เจ้ากรรมนายเวรจองเวรอย่างมาก นะ
อืม
ส่วนไอ้มหันตะไอ้อนันตริยกรรมไม่มีเจ้ากรรมนายเวรจองเวรนะ
ฮะ
ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่พ่อแม่ไม่มาจองเวรลูก
อ่าฮะ
ทำลายพุทธเจ้าพุทธเจ้าไม่มาจองเวร
ฮะ
นะ ไปฆ่าพระอรหันต์พระอรหันต์ไม่จองเวร
ครับ
มาสังฆเภทยุยงให้พระสงฆ์แตกกันก็ไม่มีใครจองเวร
ครับ
แต่พลังงานกรรมมี มันเป็นพลังงานกรรมที่เกิดโดยอัตโนมัติของมัน
อืม พลังงานกรรม ครับ
ส่วนการทำแท้งเนี่ยมันเป็นการฆ่าโดยตรงมันมีเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ผู้ที่ถูกฆ่านี่แหละเขาจองเวร
ครับ
เขาเรียกว่าฆ่าตั้งแต่ยังไม่ได้เกิด
แต่มีสภาวะแล้ว
คือวิญญาณที่จะรอคิวเกิดเนี่ยโอ้โหมันรอกันนานเหลือเกิน
อ๋อ อ๋อไปทำ
พอได้คิวมาปุ๊บเนี่ยแถมมาฆ่ากูซะอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันก็เลยเกิดแรงอาฆาตนะ
อืม
เมื่อมันมีแรงอาฆาตแบบนี้ก็คือทำทุกอย่างที่จะให้ชีวิตวิบัติ เช่นว่าทำให้ร่างกายไม่มา สุขภาพไม่ดีเจ็บป่วยออดออดแอดแอดอยู่อย่างนั้นรักษาไม่หาย
ฮะ
ทำให้ครอบครัวแตกแยกทำให้ธุรกิจการงานทุกอย่างล้มเหลว
ครับ
นะคือทำทุกวิถีทางที่จะทำได้
อืม
<coughs> แล้วก็คนที่ทำแบบนี้มาโดยส่วนมากนะชีวิตจะไม่ค่อยมีอะไรดี
และ
ฉะนั้น
ฮะ
ควรที่จะต้องแก้ไขให้มันถูกต้องนะต้องแก้ไขให้มันถูกต้อง
ยังไงครับอาจารย์แก้ไขฮะ
ก็คือต้องทำบุญทานการกุศลในพุทธศาสนาของเรานี่แหละ ทำให้ถูกหลักถูกต้องแล้วอุทิศบุญกุศลนั้นให้เขา เป็นการเหมือนว่าเป็นการลักษณะเหมือนขอขมากันน่ะ
ครับ
เอาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ทำเนี่ยชดใช้ให้ เมื่อเขาได้รับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้แล้วถ้าหากว่าเขาสามารถไปจุติไปปฏิสนธิใหม่ได้ไปเกิดใหม่ได้เขาก็ไปเลยบุญนี้จะส่งเขาไปเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเขาเองก็มีกรรมของเขาอยู่ยังไม่สามารถจะไปได้เนี่ยบุญนี่ก็จะไปหล่อเลี้ยงให้เขาอยู่เป็นสุขในภพภูมินั้น ไม่ทุกข์ยากเดือดร้อนอีกเขาก็ไม่ตามรังควาน เห็นไหม
อืม
ไม่มีอะไรที่จะแก้ได้นอกจากบุญเท่านั้น
บุญที่ว่านี่ถวายสังฆทานหรือว่าถวายอะไรแบบไหนฮะ
ใช่ ถวายสังฆทานแต่ก็ต้องถวายให้มันถูกต้องนะ
คือสี่รูปพระ
หนึ่งต้องมีพระพุทธรูป
พระพุทธรูป
สัก9 นิ้ว
เก้านิ้วองค์หนึ่ง
เนื้อทองเหลืองนะ อย่าไปใช้เนื้อเรซินเนื้ออะไรไม่เอา
ทองเหลืองแพ แพงไหมอาจารย์ทองเหลืองเนี่ย
ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 บาท
เอาพอไหวนะเออ
นะ ถ้าคนไหนไม่มีจริงๆก็เอา5 นิ้ว
อ๋อ
ถ้าหากว่าพอมีให้เอา9 นิ้ว
9 นิ้วเลข9
แล้วก็หนังสือสวดมนต์ หนังสือมนต์พิธีหนังสือธรรมะอะไรนี่แหละ
อ้าว ก็พอหาได้
ถ้าจะให้ดีก็เอาตามกำลังวันเกิดของตัวเองของคนที่ทำแท้งนั่นแหละ นะ
ยังกับเกิดวันอังคาร
เกิดวันอังคารก็8 เล่ม ตามกำลังวันวันอาทิตย์6 เล่มวันจันทร์15
อ๋อ กำลังวัน ครับ
เล่มวันอังคาร8 เล่มพุธ17 พฤหัส19ศุกร์21เสาร์10 นะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าไม่รู้วันเกิดตัวเองเอา9 เล่ม
จบที่9ดีกว่า
เอาที่ 9นะ
อ๋อ
1พระพุทธรูป1 องค์
ครับ
2หนังสือสวดมนต์
ครับ
3ผ้าไตรจีวรครบชุด1 ชุด
ผ้าไตรจีวร
นะถ้าไม่ค่อยมีตังก็ชุด700-800ก็มี
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าพอประมาณปานกลางชุดละ1,000 กว่าบาท 1,400 1,500 <coughs> ถ้าอย่างดีก็
ครบชุดเลยนะอาจารย์นะ
<coughs> 2-3 พัน
ไปซื้อที่ไหนฮะอาจารย์ไม่
อะไรมี ร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไป
อ๋อบอกเขาเลยนะฮะ
ร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปนะ พระพุทธรูปหมายถึงพระพุทธเจ้า
ปางอะไรฮะ
ปางอะไรก็ได้ไม่ต้องไปเลือกปาง
อ๋อ
พระพุทธเจ้าคือพุทธเจ้าพุทธรูปคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องไปเลือกปางโน้นปางนี้ไอ้ปางนี้เรามาตั้งกันทีหลัง
อืมอืมครับครับครับ
นะ หนังสือสวดมนต์เปรียบเหมือนหนังพระธรรม
ครับ
นะ จีวรคือพระสงฆ์เพราะพระสงฆ์ท่านเป็นผู้ใช้
อ๋อ
นี่แหละไตรรัตนะนะบุญใหญ่นะ
โอเค
เมื่อมีพระพุทธรูปแล้ว <coughs> มีหนังสือสวดมนต์หรือพระธรรมแล้วมีผ้าไตรจีวรแล้ว ภัตตาหารที่ถวายแก่พระสงฆ์ก็คืออาหารคาวหวานของเรานี่แหละ
ครับ
ใส่ปิ่นโตไปใส่ถุงไปก็แล้วแต่นะ แล้วทีนี้ของเด็ก ทีนี้มาที่ของเด็กละเสื้อผ้าสัก2 ชุด
สองชุด
นะ ถ้ารู้เพศก็จัดหาตามเพศถ้าไม่รู้เพศไม่ต้องเลือก
อืม
นะ ชุดละ20 30 50หรือ100ก็แล้วแต่เราตามกำลังทุนทรัพย์ของเราสัก2 ชุดนะเสื้อผ้าเด็ก2 ชุดรองเท้าสัก2 คู่รองเท้าเด็กๆเนี่ยนะ
ครับ
ของเล่น2 ชิ้น5 ชิ้นแล้วแต่กำลังทรัพย์เรานะ สองของเล่นแล้วทีนี้ก็ <coughs> ขวดนม
ขวดนม
นะขวดนมเนี่ยสัก2 ขวด
เออ
แล้วก็นมเน้นนมสด อย่าไปเอานมหวานเอานมจืดนี่แหละ
นมสด นมสดนมจืด
<coughs> ให้เด็กกินนะ
ครับครับ
อันนี้เป็นของเด็กที่จะส่งให้เด็ก
อืม
นำสิ่งของทั้งหมดนี้ไปวัด
ครับ
นิมนต์พระ4 รูป
สี่ลูก
ให้ครบองค์แห่งสงฆ์
ครับครับ
อย่าให้ขาด4 รูป
โอเคฮะ
ก็แจ้งความประสงค์ท่านไปเลยว่าจะขอถวายสังฆทาน อุทิศให้กับลูกที่แท้งไปแค่นี้แหละ
อืม
แล้วก็กล่าวคำถวายสังฆทานปกติอย่างที่ถวายสังฆทานสามัญนี่แหละ
อืม โอเคฮะ
พอกล่าวคำถวายสังฆทานเสร็จนะพระท่านอนุโมทนายถาสพพีเรากรวดน้ำอุทิศตรงให้กับลูกของเรา
อืม
นะไม่ต้องไปตั้งชื่อตั้งอะไร บางที่เขาให้ตั้งชื่อตั้งอะไรไม่จำเป็น ขออุทิศให้กับลูกเราที่แท้งไปนี่แหละเขารู้แล้วเขาได้แล้ว
ครับครับ
นะ พอเรากรวดน้ำเสร็จเรียบร้อยประเคนของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ส่วนที่เป็นพระพุทธรูปหนึ่งภัตตาหารไอ้ผ้าไตรจีวรหนังสือสวดมนต์ก็ถวายพระไป
อืม
ส่วนที่เป็นของเด็กทั้งหมดเป็นรองเท้ากดนมเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ให้เอาไปเผา
เผา
ขอคืนจากพระท่านมา
ครับ
แล้วเอาไปเผากลางแจ้งที่ลานวัดหรือมุมใดมุมหนึ่ง
ครับ
นะก็ <coughs> ตอนเผาก็อยู่ดูให้มันจบเรียบร้อยอย่าให้มันลุกลาม
ครับ
เผาให้มันหมดไปแค่นี้จบเลย
ครับ กลางแจ้ง
ถ้าเขาจะได้รับบุญใหญ่
ครับ
นะ
อืม
แล้วของที่เผาเนี่ยส่งให้เขาเนี่ยเขาก็ได้ด้วย
โอ้ครับอาจารย์
นะการที่จะส่ง สิ่งของเหล่านี้ให้กับภพภูมิของวิญญาณต้องผ่านไฟเท่านั้น ไม่ผ่านไฟเขาจะไม่ได้
อืม ครับครับ
ถึงแม้ถวายพระแล้วประเคนแล้วนี่นะเขายังไม่ได้นะ ต้องเอามาผ่านไฟเท่านั้น
อ๋อ
แล้วทำครั้งเดียวก็พอไม่ต้องอะไรมากมาย
ครับ
อันนี้แก้ได้จริง นะแก้ได้จริงๆเพราะว่าผมเคยทำให้กับ
อืม
ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเนี่ยเป็นร้อยคนแล้วนะ
อาจารย์เคยทำ
เป็นร้อยคนแล้ว
เคยทำเคยทำ
แล้วทุกคนก็บอกว่าดีจริง ได้ผลจริงว่างั้น
อืม ครับ แล้วเกี่ยวกับว่ากรณี ไม่ได้ทำนะแต่เอาเงินให้เขาไปสนับสนุนไหม เจอข้อหานี้ไหมว่าสนับสนุนทำให้เขาไปทำแท้ง
พาเขาไปหนึ่ง
หนึ่ง
แนะนำหนึ่งให้กู้ยืมทั้งที่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรหนึ่ง
สอง สาม
โดนทั้งหมด
โอ้โห
แต่ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรเขาแค่มายืมเงินแล้วเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
รู้
แต่ถ้ารู้แล้วยังให้โดน
โอ้โห
ผู้ที่พาไปโดนผู้ที่แนะนำโดนเป็นอย่างนั้น
กรรมเหมือนกับนั่นทุกอย่าง
หนักเบาก็แล้วแต่นะอยู่ที่แรงแค้นเขาจะแค้นมากน้อยแค่ไหน
โอ้อย่างนั้นถ้าใครมาขยืมก็จะบอกว่าไม่ต้องมาบอกนะว่าเอาไปโอ้โห
นะ <laughs>
น่ากลัวนะอาจารย์น่ากลัวนะ
ใช่ มันส่งผลจริงอันนี้ส่งผลจริงๆ
น่ากลัว ฮะน่ากลัวจริงๆ แต่ถ้าอาจารย์คมก็สามารถที่จะทำนิพิธีนี้ได้อยู่ นะฮะ
ก็ไปทำที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาทำที่นี่หรอกให้ทำตามที่บอกนี่แค่นั้น
ครับ อืม
นะจัดของไปตามนี้
โอ้
แล้วก็ไปทำตามนี้ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่
นี่คือความแค้นของวิญญาณความแค้นนะฮะ
ใช่